โอ้โหทีมแม่งโคตรโหดโรนลโดโรนลโด โรนลโดตุนโอ้ เฮ้ยเฮ้ยมันหายไปไหนกันหมดวะ สวยละ <laughs> โอ้แม่งยิงโคตรสวยเลยลูกเก่งลูกเก่ง
สวยครับ
ลูกเก่งกระโด
สวย
กระโดสวัสดีครับ GGenjoy ครับ
Check this out.
ก่อนไปรับชมคลิปนะครับผมบอกเลยครับผมตอนนี้นะผมได้ทำคอร์สสอนตัดต่อและคอร์สสอนการทำ YouTube นะครับผมคือบอกละเอียดยิบบอกทุกเม็ดเลยนะครับทั้งคอร์สคอร์สสอนตัดต่อเนี่ยคือผมสอนตั้งแต่พื้นฐานเลยนะผมการันตีเลยคุณเรียนจบเนี่ยคุณสามารถเอาไปทำเป็นอาชีพได้เลยครับผมการันตีเลยและคอร์สสอนทำ YouTube นะครับเป็นเคล็ดลับหลายๆอย่างที่คุณอาจไม่เคยรู้ช่องใหญ่ๆเขาก็ใช้เคล็ดลับนี้ในการทำ YouTube กันนะครับผมถึงจะประสบความสำเร็จมีคนดูเยอะมียอด Subscribe เยอะนะครับผมยังไงนะครับผมฝากด้วยนะครับสำหรับคอร์สตัดต่อนะครับผมนักเรียนนักศึกษาราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับบุคคลทั่วไปเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับผมคอร์สสอนทำ YouTube ก็ราคาเดียวกันครับผมนักเรียนนักศึกษาเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็คนทั่วไปเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับแต่พิเศษสุดๆนะครับถ้าคุณซื้อสองคอร์สรวมกันเนี่ยผมคิดราคาพิเศษเลยครับแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองครับผมเออยังไงฝากด้วยนะครับอ่ะแล้วคลิปในวันนี้นะครับผมอ่ะเหมือนเดิมเช่นเคยครับผมผมได้ตัดคลิปในการที่ผมไลฟ์สดออกไปแล้วนะครับผมแต่ว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่ได้ดูนะเป็นการเล่น FIFA 22 ในแบบคู่นะครับไปแบบ co-op เออนั่นก็คือเพื่อนของผมนะครับตุน I'm Hollow ฉันกลวงนั่นเองนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเขาด้วยนะครับผมอ่าไปกด Subscribe ช่องเขาได้เลยนะเป็นช่องเกี่ยวกับฟีฟ่าสนุกสนุกนะครับแล้วก็ที่ผมเล่นกับตุนในวันนี้เนี่ยเป็นเล่นในแบบแมตช์แบบ co-op ในแมตช์ Rival นะครับผมเป็นแบบ Revive หรือ Rival เนี่ยคือเจอกับคู่ของแบบต่างประเทศหรือจะเป็นประเทศไทยหรืออะไรก็ไม่รู้อ่ะคือผมก็เล่นกับตุนคู่กันนะซึ่งการเล่นคู่อ่ะมันต้องอาศัยความเข้าใจกันอย่างแบบ อย่างมากเลยนะเออเพราะว่าคนนึงต้องเข้าบอลคนนึงต้องรอคนนึงต้องวิ่งทำทางหรืออะไรเงี้ยต้องแบบว่าอาศัยความแบบเข้าใจกันแบบ เยอะๆเลยอ่ะเออนะครับผมอ่ะก่อนรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วก็ไปกด Subscribe ช่อง I'm Hollow ฉันกวงด้วยนะครับผมมาเราไปดูกันในเกมครับโอ้โหทีมแม่งโคตรโหด
ทีมเขาก็เดือด
ทีมแม่งโคตรโหดโรนัลโด อาร์ ไนน์ เมื่อกี้ใครเห็นมาเห็นเห็นเห็นกันเห็นกันเร็วไหม
เอโต้วิเอล่าคาร์ลอส
อ่าผมสีแดงใช่ไหม
ใช่ครับผมสีน้ำเงิน
โอเคไปดิ ไม่ไม่กลัวอยู่แล้วมาเหอะครับ มาเหอะ
ครับ
เนี่ยการเล่นสองคนเราก็ต้องเอาอีกตัวหนึ่งแบบว่าวิ่งมาหาตำแหน่งที่แบบเพื่อนจะส่งอะไรอย่างนี้นะเนี่ยครับผม นั่นไงเสียเลยโอ้
เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรไป เนมา นี่เขาเรียกว่าทีมสุลต่านบ้าไปแล้วมึงมาดิผมกองหลังเอ้ยเนี่ยมึงยิงไกลเลยมึงมึงจะยิงไกลเลยไม่ได้เออ
กองกองหลังระดับโลก ครับ
โอเคไปครับผมมาเราค่อยๆขึ้นตัวทีเด็ดเลยไหมไปดิตัวทีเด็ดเลยนะ โดไปดิโดไปดิโดโดโด
ไป
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปอย่างเข้ม
เราจะเย็นๆโหเมื่อกี้หลุดแล้วนะเสียดายนะ
ครับผม ใช่ครับ
บนสุดบนสุด
ช่องนั้นสวยเลยอะ
เออหือ มาดิเนมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ล้ำหน้าล้ำหน้า อุ้ยไม่ล้ำอ่ะ
โอเคสวยครับวาลัน
โอเคครับผมไปวันทู เฮ้ย
โอ้ยเอาเอาเอา
เอาแล้วกูเอาแล้วกู ตัว โอ้โหผมมีวารานครับผม
อุ้ยได้อยู่ครับพี่ก๊อฟได้อยู่
นี่ผมมีเทพคาซิยาสครับ <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้ตุนได้ดูพี่ stream ตอนเล่นป่ะ
ดูดูครับคาซิยะอย่างเดือดเลย
เฮียโคตรลุ้นเลยอะ
อุ้ยโทษพี่
เอาดิเอาเอาซวยแล้วไม่น่าชวนคุยเลยกลางส่งแน่
ไม่ครับเราไม่เคยนี่ไง
เอาโอเคมาดิมาดิมามาเฮ้ยเฮ้ย เราประคองก่อนตุนเราประคองก่อนตอนเฮ้ยตุนตุน
อุ้ย พี่ก๊อฟขอโทษ
ตุน เขาส่งกลางเฮ้ยไม่ได้ดักแล้วดักแล้วผมกล้องหลังเก่าผมเชื่อผมว่า ผมกล้องหลังเก่าเฮ้ยได้ดิจาน จานชูมือทางไหนวะ
ได้ครับ
โอเคมามาเลย
อืม
เอ้ย
โอเคครับ ค้างครับ
ไป ไปดิ
ทำไมเลยครับพี่ก๊อฟ
คัดกลางเลย
เกนคอแบบอุ้ย
โอ้โห
แล้วพี่ก๊อฟเกนคอเราแล้วเมื่อกี้ เกนคอแบบบูโน่เลยอะ
อ่า ของเขาของเขาคนเดียวหรือสองคนว่าสองคนเหมือนกันนี่หว่า
สองคนครับ
มาดิโหเราทีมเราทีมไทยแลนด์แดนอีสานเฮ้ย อะไรวะกูพูดอะไรของกูวะเนี่ย
โอเคครับ
โอเคมา โอ้โหย
โอ้โหไม่ผิดตัวพี่ก๊อฟ
มาสละ
ได้ครับ
สุดเส้นสุดเส้นตามแผนตุนตามแผนตามแผน
ได้ครับ
ตามแผนตามแผนสุดเส้นโอ้ย
วาลาน สุดไหนดีฮะ
ใช้ใช้สูตรเรากันนะ
ได้
นี่สูตรพวกผม อ้าว
ไม่ถึง
เอ้ย <laughs> ทำไมมันไปขึ้นหัวตัวนั้นวะ
ไม่เป็นไรฮะ
เอ้ย
อืม
ใจเย็นๆใจเย็นๆพนม เฮ้ยคุยกันก่อน
เขาก็หลบครับ
มาดิเอ้ยมึงก็มึงก็มั่วเหมือนกับกูแหละวะ มาดิ ไปดิหลุดแล้ว
สวยครับพี่ก๊อฟ
มาอีกที สุดเส้นตุนสุดเส้น
โรนัลโดเลยครับโรนัลโด
โรนัลโดโอ้โห เออไม่ได้ว่ะ
ไม่ถึงโรนัลโด นะ
โอเคโรนลโดโรนลโด โรนลโดตุนโอ
ได้แล้วค้รับ
โอ้โหง่ายอ่ะบอกเลยง่ายเกินง่ายเกิน
โอ้แต่ลูกนี้ใจสวยพี่ก๊อฟ
คือ อยากเจอคู่ที่เก่งๆอะครับผมใครคู่คู่ไหนเก่งๆลองแนะนำมาหน่อยดิอยากเจออะครับอยากเจออะไปท้าไหมผมหน่อยดิอยากเจอแข็งๆอะ หยอกเล่นนะหยอกเล่นนะโห ยิงยิงเข้าแล้วคุยได้อะยิงเข้าแล้วคุยได้ โหแอส assist ระดับโลกอะครับเมื่อกี้
โอ้เมื่อกี้ใจ
ไปอีกแล้วเนี่ยโหตัวเก่งผมเลยเนี่ยไปดิสุดเส้นไปดิ
โรนัลโดมาตรงกลางแล้ว
สุดดิ สุดเส้นผมสุดเส้นสุดเส้นเอ้ยสไลด์เหรอง่วงนอนเหรอง่วงนอนง่วงนอนไปแล้วเอ้ยหืม โหลุงนี้กด X สองทีดีกว่า กด X สองทีหลุดเลยอะ
ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ
มาดิมาวิ่งแข่งได้อยู่อะมาดิเนมาเหรอเนมามาดิมาดิ
อุ๊ย
รู้จักไลฟ์เปล่ารู้จักไลฟ์เปล่า
เหลือว่า
รู้จักไลฟ์เปล่าเฮ้ย
อุ๊ย
รู้จักเปล่า
โอเคสวยครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็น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  ใจเย็นมาดิรู้จักไลฟ์เปล่ามาดิรู้จักวันลานเปล่า เฮ้ยเฮ้ยมันหายไปไหนกันหมดวะ สวยแล้ว <laughs>
อืม
โหแม่งยิงโคตรสวยเลยดูดูหน่อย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 
โอ้
โอ้โห ทีมึงยิงทีกูยิงเข้านะกูกูกดอ้าวเขาไม่ให้ดูเขาไม่ให้ดู มา
อ่า
เฮ้ยโอ้โหเมื่อกี้เหลือไปมองคอมเมนต์สวยแล้วกู โอ้ใครใครดูอยู่เดี๋ยวขอโทษทีนะจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคือตอนนี้ขอสมาธิก่อน
กำลังดูเดือดแล้ว
กำลังเดือดกำลังเดือด โจนาธานโก อุ้ย มาดิมาดิ มาดิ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 โอ้โหเหนียวแน่นหนึบอย่างกับกำแพงเหมือนเตะชนกำแพงอะครับมาดิมาดิตัวเซเบ้ผมบอกแล้วตัวเซเบ้ผมอะตัวที่เด็ดเลย
ไปได้ครับ ตัวเซเว่ของดีครับ
ลองหลบไปทีนึงโอ้โหไปดิฟอร์เดนวิ่งหน่อยฟอร์เดนวิ่งหน่อยฟอร์เดนวิ่งหน่อยโอ้โหสวยเฮ้ยโอ้โหกลางไม่มีใครเลย โทษทีตุนกลางมา
มาแล้วครับ สวยพี่ก๊อฟ
เนี่ยปั่นผมก็ปั่นเป็นโอ้โหแม่งไม่ขันว่ะ เห็นเข้าแก๊ปปั่นไม่ได้เลย
เอาตัวล่าง
โอเค
อืมได้อยู่ครับ
มาดิ โด โอ้ย ไป
ตัวบนได้ไหมครับสวยครับ
สวยงามโอ้โหโอ้โหโอ้โหสุดเส้นไหมตุนสุดเส้น สุดเส้นตุนตุนตุนกูงงแทนตุน
ได้ไหมได้ไหมครับ
<laughs> ตุนกูงงแทน
สวยไม่ได้ไหมครับ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่แต่เขางงกูก็งงด้วย เฮ้ยโอ้โหแม่งสูตรหากินแก
ได้ครับวารัน
เฮ้ย คิดเต็มเส้นนะครับผม ไป
ดังครับ
อีกที สุดเส้นเลยตุนสุดเส้นเลย
มาตรงกลางแล้วครับโรนัลโด
รถนั่นโอ้โหหยุดวิ่งมาโทษทีโทษที
แล้วนี่
โทษที สูตรเดิมมะสูตรเดิมนะ
สุดเดิมแล้วสุดเดิมสุดเดิมครับ
โอเคมาเต็มข้อเลยนะตุนเต็มข้อ โอ้โห
อืม
คอเกือบขาดเนี่ยแก ลูกเก่งลูกเก่ง
สวยครับ
ลูกเก่งก็โด
สวย
ก็โด อยากเจอแข็งแข็งเข้มเข้มๆอ่ะ รู้จักซาร่าหรือเปล่า นี่ผมเด็กผีผมยังต้องมาใช้ซาร่าเลยนะ เพราะว่ามันเก่งจริง
เก่งจริงครับ
เออเอาดิคุณปั่นเป็นผมก็ปั่นเป็นนะครับ มาครับผม มาดิ มาดิ มา คุณปั่นเป็นผมก็ปั่นเป็นมาดิ เฮ้ย ตุนตัวการใจเย็น
นะครับ
โอเค โอเค มาผมไล่เอง โอ้ เสร็จ เสร็จเขาเรียกเก็บกินเออเก็บกิน
โอเคสวยครับตุนเตเต้
เก็บกินเขาเรียกว่าเก็บกิน ต้องกลับเลย โรนลโด โรนลโดไป โรนลโดไป โอ้โห
อือหือ
จานแม่งโคตรใจร้ายเลยว่ะ
กำลังสวนเลย
เออ โอ้จานใจร้ายมาก อ่ะ ตอนนี้อย่าเพิ่งกด skip อ่านคอมเมนต์กันสักแป๊บหนึ่งนะครับผม เออ ของผมแม่งโคตรหน่วง ไม่หน่วงนะ เอาจริงๆของที่เขาบอกหน่วงๆกันอ่ะ ผมเล่นผมไม่เคยหน่วงเลย เออ นี่นี่ขนาดต่อจอมาไลฟ์ไลฟ์ให้ทุกคนดูด้วยนะ stream สดๆเนี่ยก็ยังไม่หน่วงเลยนะ เออ ยังไม่หน่วง เฮ้ย โอ้โห ขอโทษ เมื่อกี้ดูกันจืดจืดชื่อเลย ผมลืมปิดเปิดเสียงให้ ขอโทษที ขอโทษที ผมลืมเปิดเสียงบรรยากาศในเกมให้ มา ผมเปิดบรรยากาศเสียงบรรยากาศกองเชียร์ในโอลด์แทฟฟอร์ดครับผม
ไม่
<laughs>
<laughs> ลงละครแห่งความฝันนะ
เมื่อ เมื่อคืนเอาครึ่งละ
โอ้
บอกให้เอาซานโชลงซานโชผมไม่ไม่ติดทีมครับ <laughs> ซานโชในเกมผมไม่ติดทีม
โหเมื่อคืนโอเดฟอร์ดเกือบเป็นรีสอร์ทแอนด์สปาไปแล้วนะ
เอ้ย ไม่ใช่โอลด์แทฟฟอร์ดแอลเลนโรด
อ๋ออ๋อเออใช่
แอลเลนโรดภาพอย่างสวยเลยครับ ใช่ใช่มันเป็นภาพที่สวยมากเลยนะเล่นใน พี เอส ห้า ยิ่งสวย มา ขออนุญาตงดอ่านคอมเมนต์ต่อก่อน เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อ ขอต้องการอีกหนึ่ง win เราจะได้การ์ดแล้ว มาดิ ตุน โดไปดิตุน ตุน โอ้โห มันเหนื่อยอ่ะ
แล้วแล้ว
มันเหนื่อยอ่ะ โอเค เฉียบขาดเลย ได้เลย โอ้โห เข้าบอลอย่างนี้ จานโธ่
สวยครับวารัน
คุณคุณจะมาแทงทะลุช่องกับผมได้ไง ผมกองหลังเก่านะครับ เฮ้ย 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 เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว มันปั่นว่ะ <laughs> ติดใจ คือดูดูทรงแล้วน่าน่าจะติดใจ
มาลงเหมือนยิงได้แล้วยิงไม่หยุดนะ
เอ้ยตุ้น
ยิงแบบเดิม
โอ้โห
อุ้ยโทษโทษโทษ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โดผมแข็งแกร่งอยู่ เอ้ย เกือบแล้วกู เอาตัวเก่งอีกแล้วไปดิสุดเส้น
สวยครับ
สุดเส้น สุดเส้น สุดเส้นมา มึงมาวิ่งแข่งกับกูมา มาดิ โอ้สไลด์เหรอ สไลด์เหรอ เอ้ย
อ่ะ
อะไรวะ
ได้แต่มุมได้แต่มุม
สุดเดิมตุนสุดเราสุดเรา
เดิมนะครับ
สุดเรา มา เต็มข้อเลยนะ เต็มข้อเลย ตุน
ไม่ถึง
อ้าวลูกเก่งดิครับ ลูกเก่งโอ้ยแม่ง โฟเดนมันต้องยิงซ้ายอย่างเดียวไงต้องบังคับให้มันมาซ้ายสวยแล้วกูวิ่งทันไหมเนี่ยทันอยู่มาดิเอโต้
ทันอยู่ครับทันอยู่
มาดิมารอเลยไปรอเลยดีกว่ามารอเลยดีกว่ามามึงมาแน่มาดิเห็นไหมเห็นไหมรู้เขาเรียกว่ารู้ทางรู้ทางรู้ทาง มาดิโดแน่น แน่นแน่นหนึบแน่นหนึบมึงเลี้ยงไม่ได้เลี้ยงไม่ได้มึงเลี้ยงไม่ได้สวยแล้วโตหลุดแล้ว <laughs> เฮ้ย
ได้อยู่ครับ
เฮ้ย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 
ได้อยู่ครับได้อยู่ครับเอ้า
โอเคโด
สวยครับ
โดโดโอ้โห โอ้โหล็อกไปทีหนึ่งเป็นไงล่ะโด ยิงเลยยิงเลยซาร่าเออ
ป่าเหรอ
มาตัวทีเด็ดผมหน่อยซองฮอมมิน ใครเปิดมาสูตรเดิมแล้วนะ ดีแหละได้แล้ว
ผมว่าเขารู้สุดเราแน่เลยพี่ก๊อฟ
เออว่ะทำไมตัวมันมันมาบังเราอย่างเดียวเลยวะ ไอ้นี่มันแอบดูไงเฮ้ยมันดู stream อยู่ปะวะ มาดิคุมพื้นที่คุมโซนมันแน่นอนอยู่แล้วมาดิ โอ้โห มาดิ นี่มามาผมคุมให้กลางโอ้โหดูดิคนแน่นคนแน่นโดโด อะโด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 
ครับ
ไปดิ สวย เอ้ยเอ้ยมันหมดแรงมันหมดแรงมันหมดแรง
Of possession, but they've certainly shown their ability to counter-attack when
มันหมดแรง เฮ้ยมาดิโอ้โห
สวยพี่ก๊อฟ
ทางบอลโคตรดีแต่ทางบ้านแย่นะครับผมไปอีกแล้วโอ้โหแม่งสไลด์รอเลยมันรู้ เฮ้ยทีมมันทีมมันแต่ละตัวทำไมมันโหดจังวะ มันตัวไอคอนตำนานทั้งนั้นเลยอ่ะเออ
เวียร่า ใช่แล้วเวียร่าอาร์ไนอย่างเงี้ยคาร์ลอสอย่างเงี้ยพี่
นี่แพ้อายนะบอกให้ตัวขนาดเนี้ยแพ้มาอายนะ โอ้โห วาลานนี่ระดับโลกเลยซ้อนไปอีกแล้วเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เพื่อนวิ่งเพื่อนวิ่งเดี๋ยวโดนด่า โห หล่อขนาดนี้ ย้ายมาอยู่แมนยูเหอะบนสุดมีบนสุดมี บนสุดมีซาร่าไม่ถึงมันซาร่าโอ้โห แม่งเอาลูกมั่วมั่งก็ไม่ได้เว้ย เฮ้ยเฮ้ยมาดิ โอ้โห นี่เราดักบอลระดับโลกกันขนาดนี้เลยโดไปแล้ว โดไปแล้วเต็มข้อโอ้โห เอาใหม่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  โดกลับตำแหน่งไปก่อนโด
อืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปตื่นนี่ไปตื่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตุนตุนเอาหน่อยตุนตุนตุนเออ
ครับ
แม่งแข็งจริงว่ะ โดไป สวยมากตุน ล็อกหลบมันไปที
โอ้ยโอ้
อ่าน้ำใจโอ้โห เออ เฮ้ย นี่มึงจะไม่ให้กูพักเลยเหรอวะ กูยิงเข้าให้กูพักมือหน่อยก็ไม่ได้ แม่งรีบเล่นจังเลย หัวร้อนนะดิ โดนอย่างนี้หัวร้อนนะดิ
กำลังร้อนแล้วเครื่องเครื่องกำลังติด
เออ มึงหัวร้อนใช่ไหม หัวร้อนเอาหัวร้อนเอาไปเม็ด อุ๊ยโทษ สวยแล้วกู โอ้โห เสร็จเลยอย่างนี้
นี่ครับวา ลาน
ถ้าทางมันกำลังหัวร้อนว่ะ เอ้ย
อุ้ยเข้าไปก็ผมได้ตัวล่าง
ไม่เป็นไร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  มันขึ้นแล้วมานะ เรามีทีมเพจอยู่ เรามีทีมเพจอยู่ อย่าไปตื่น อย่าไปตื่น มาดิ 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 ส่งมา มาปังจะไปไหน บูโน่กับบูโน่ บูโน่ตัวจริงเว้ย
สวยครับ ไปเลยครับ
ไป โคตรสวยเลย สวยขนาดนี้ไม่มีอีกแล้ว สวยขนาดนี้ไม่มี โอ้โห แม่งทุเรศชิบหาย <laughs> ใบแดงไป มึง อ่ะ ตุนโชฟรีคิกโหดๆไปหน่อยดิ โรเบโตคาร์ลอส มึงใบแดงไปเลย มึง มึงเวอร์เกิน
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟเป็นคนยิงอ่ะ
อ่ะ ผมเป็นคนยิงเหรอ
มันมันสลับมันสลับผมไม่รู้มันสลับยังไง
อ้าว ผมยิงก็อย่างนี้เรียบร้อยดิ เฮ้ย หืมกด
จัดไปครับ
โอ้โห ไม่ได้ใกล้ๆเคียงอะครับ
Well, I think it's fair to say he won't be taking the next one.
ของเขา แดงแล้วกำลังกำลังร้อนกำลังร้อน
กำลังร้อนกำลังเดือดไงกำลังเดือดไง เออ ของเราไม่มีการผ่อนอยู่แล้วครับผม โอ้โห ดู pressing กันขนาดนี้ ดู ดูดิ ขึ้นไม่ได้ดิ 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 มาดิ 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 โอ้โห สุดเส้น ไปดิ
ไปเลยพี่ก๊อฟไปเลย
สุดเส้น โดวิ่งหน่อยโดวิ่งหน่อยโดวิ่งหน่อย
โอ้โหเขาเสียฟรีเนี่ย
โดวิ่งหน่อย กูไม่มีแรง เออ เฮ้ย ไม่ให้ดูภาพช้าอะไรเลยเหรอวะ โอ้โหโคตรใจร้ายเลย
Well, if there were any lingering doubts about the outcome, surely they now have been removed.
โอ้โห เนี่ยแหละเขาเรียกว่าคู่หูขวางนรกอะครับผมก๊อปตุนคู่หูขวางนรกอะรู้จักหรือเปล่า อยากเจอคู่โหดๆอะบอกเลย แนะนำมาหน่อยดิว่าใครคู่ฟีฟ่าโหดๆนะครับ บอกพี่ก๊อฟอยากเจอครับ ไปดิ มันหมดแรงแล้วโฟเดนมันหมดแรงแบบโคตรหมดอะ <laughs> ดูดิ
อืมเหี้ย
คือมึงก็ไม่ให้กูเปลี่ยนตัวเลยนะ แม่งก็รีบเล่นกันจังเลยไปดิ มึงไม่ให้กูเบรกไปสุดเส้นอะสุดเส้นมาดิ ล็อกหลบไปทีเออ เอาได้โหไม่ได้ว่ะ เฮ้ยได้นะ
So a corner here.
เฮ้ย โอ้โห แม่งให้เปลี่ยนกองหลัง กองหลังเราไม่เปลี่ยน เฮ้ย เราลองลองอีกทีไหม
สูตรมานี้เอาผมว่าผมว่าเขารู้แล้วอะเขาเขามีตัว
อ่ะงั้นโรนโดนะ โดนโดนะ
ได้ได้
โอ้โหทำไมเฮ้ย
ได้กับวาลัน
เจ็ดแค่ตีลังกา
Yeah, he adjusted his body so well there.
มันตีลังกา เลยเหรอวะ
It's a great piece of skill, and it probably deserved a
เมื่อกี้ผลักกับวาลานอยู่
เออ
goal.
โอ้โห overhead kick ตั้งแต่ผมเล่นมาผมไม่เคยตีลังกายิงเข้าเลยนะ มันมี quest ให้ทำด้วยนะ
ได้แล้ว
มาดิ มาดิ โอ้โห
กลางพี่กับกลางครับ
สวยดิ
So two minutes to be added on at the end.
ไปดิ โอ้ย ทำไมมันจ่ายข้างบนน่ะ
แล้วแล้ว
โห มันไม่จ่ายตรงๆอ่ะ พี่โด พี่โด อ้าว
Eto.
โอ้โหคาซิยัสเก็บกินบอกเลยคาซิยัส เรียบร้อยครับผม และนี่แหละครับผมโอ้โหบอกเลยว่าเป็นการเล่นที่คู่หูมหาปลัยนะมันมันจริงๆนะแบบเป็นการเล่นที่แบบสุดยอดนะครับเล่นคู่กันเข้าใจกันแบบโอ้โหคนนึงรับคนนึงประคองคนนึงวิ่งช่องคนนึงจ่ายบอลนะโหเป็นอะไรที่สนุกมากๆนะครับผมอ่ะแล้วถ้าเกิดใครใช่ใครชอบคลิปแบบนี้นะฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วก็ฝากอีกครั้งหนึ่งครับผมไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเพื่อนผมด้วยนะครับก็คือ I'm Hollow ฉันกวงนะครับผมเป็นช่องเกี่ยวกับฟีฟ่านะครับผมมีข้อมูลดีๆเด็ดๆเยอะแยะมากมายเลยนะอ่ะแล้วก็คลิปในวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ